เด้อเอ้ย นั่น เด้อ แอะอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ้อนแล้วบ่อยากไปแล้วบ่ฮ้อนบ่ พากันฮ้อนแล้วบ่เลิกขี้ดื้ออยู่ซะเลิกขี้ดื้อหั่น ใส่ขี้ดื้อนั่นนี่ขี้ดื้ออยู่ไส ผู้เลิศสารนี่
เดี๋ยวไปนะ
เอ้า อีฟ้ามุกอยู่ทางนอกบางนั้นคือได้เข้าทางใน
บักนั้นแต่คุณนะบักนั้นจะเปลี่ยนครับ
เอ้า บ่ได้พูดปัญหา อีฟ้ามุกคือได้พูดสัน
คือมันอยู่
จะไปหรือยัง ย่างไปเลย ย่างไป กับฟ้ามุกกับฟ้าหลันมันยานนะ ไปไป ให้ไม่ดาว เปเตอร์อยู่ขอบบอกขี่ฮะ มาฟ้ามุกมาฟ้าลั่นมามาเร็ว ไปไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ไปแม่น้อยน้อย พาลูกขึ้นไป ทำไมตะลอกอีเอ้ยพาไปไหมไปไหมไปไหม ไปไหมสิง ตีบักสิงแล้วนะหึ ตีบักสิงหึ หึ หึ ไปเลย ไปไป ไปไป ย่างไหมขี้เด้อ หึขี้เด้อก็อีน้องใหม่นี่ฮะ ไป ให้ไหม ขึ้นไปเลยไปลงน้ำเลย ไป ไปฟ้ามุกฟ้าลั่นไปเดินเร็วๆ เหยียบกระเซาะกันอยู่หันแล้ว ไอ้ยัง มาบางหันคือจ่อยแท้เฮ้ยมาบันนี้คือเต็มท้องเต็มพุงแท้ เสือเสือเสือ
ขึ้นมาขึ้นมา
ปลามุกฟาลันมาแม่บ่ทันนี่มือได้ ไปแม่ไปแม่ อันผ้าลูย่างดูผ้าลูย่างดูเดี๋ยวนี้ฮะ ฮะฮะ ฮะ อันไปเจ้าจังบ่พากันย่างเดี๋ยวนี้ฮะ ไปดู ผ้าลูย่างขึ้นไปพุ่นไปกินสวนพุ่น เร็วๆอีน้อยมึงมาดูหน่อย มึงคือยากกว่าหมู่เท่าเดี๋ยวนี้ฮะ อันอันมนเอามาตะ หึ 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 อันมันมนเอามาตะสิวะหึ หึ หึ ไปเลย ไปเลย หึ ขึ้นไปเลย ไปเลย ไปน้องไม่ เบิ่งดูพุ่นบักฟ้าหลังกี่อีหมูมันยานพุ่นน่ะ มาฟ้าล้านมามุ่งมา ขี้ลืม มันก็ถืออภิสิทธิ์กับหมูแท้ หากินรอข้างทางแท้ อย่างเลย หืม หืมขี้ลืมหืม กี้ลืม กี้ลืม ไปยังเร็วๆเข้าไป พุ่นพันเขาพุ่นไปเลย ย่างไปเลย ไปเร็วๆ ไปดมด่าเขาอยู่หันละพ่นน่ะ ไปเร็วๆเร็วๆ